พ่อกำลังไปเทอาหารแมวให้นะคะ ให้กับลูกๆนะ ที่วัดจันทร์สุขนะคะ ก็มีแมวดำกับลายเปิดนะคะ2ตัว แล้วไปไหนอีกไม่รู้อ่ะหลายๆตัว นานๆแม่จะมาวัดนี้ทีนะ ถ้ามาแล้วก็อย่างเงี้ย2คนตายาย มาแล้วก็อดไม่ได้หรอก อยากเก็บแหละ แต่เต็ม แม่ไม่มีบ้าน แม่อยู่เป็นห้องชุด เต็มพื้นที่แล้วค่ะ เต็มพื้นที่รับแล้วค่ะ ให้แม่มีบ้านนะลูกนะ ให้แม่มีบ้านมีทาวน์เฮาส์นะลูก แม่จะเอาพวกหนูไปอยู่ด้วยนะ ก็มีได้แค่ให้เขากินนะคะ เนาะ แบ่งๆกันกินลูก แม่ขายของได้ พอได้กำไรนิดๆหน่อยๆ แม่ก็จะเอามาให้หนูกินนะลูกนะ ใครผ่านไปผ่านมาแถววัดจันทร์สุขนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็เอามาให้น้องหมาน้องแมวกินได้นะคะ ไปแล้วไปนู่นแล้ว แถววัดจันทร์สุขนะคะ จะอยู่ตรง ทางที่จะออกไปคลองธัญบุรีอะค่ะ แถวคลอง3ก็แวะมาให้อาหารหมาอาหารแมวทำบุญบริจาคได้นะคะ ให้เขามีกินประทังชีวิตเป็นวันนะคะ นี่ค่ะ แม่จะกลับแล้ว ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ